สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนานามิตรสหายสายเชียงดิวธรรมชาติทุกท่านนะครับ วันนี้มาเจอกับนาบังนะครับที่หมายบ่อสัก ซึ่งหมายนี้นะครับวันก่อนก็มาได้ปลาตะเพียนไซส์สวยนะครับ ที่นาบังมาเปิดหมายและก็ตกได้2ครั้งแล้วนะครับหมายใหม่นะครับหมายใหม่ จุดใหม่นะครับไม่ใช่หมายใหม่ นี่ เช้านี้นะครับปรากฏว่า เฮ้นะครับปลาหมานมาแล้ว ปลาหมอตะกับนะครับ ปลาหมอตะกับไหน หลุดยังไม่หลุด นี่ปลาหมอตะกับนะครับไซส์สวยๆอุ้ย เบ็ดเกี่ยวเบ็ดเกี่ยว ปลาหมอตะกับไซส์3นิ้วนะครับ3นิ้วกว่าๆนี่นะครับติดหญ้าอยู่ ไซส์สวยนะครับเมื่อกี้ได้กับระยะ36นะครับ วันนี้นะบังมาตกระยะ45แล้วก็36ตกแบบ balance ทั้งสองคันนะครับ โอเค มาชมกันว่าวันนี้ปลาจะเข้าดีไหมนะครับ ระยะ36นะครับ ครับช่วงนี้เงียบๆอยู่นะครับ เดี๋ยว ถ้าปลาข้าวดียังไงนะครับเดี๋ยวนาบังจะถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกัน มีอาการนะครับ36ช่วงนี้นะครับมีปลาตะเพียนเข้ามาตัวนะไซส์ไม่ใหญ่นะครับไซส์เล็กๆ จากที่มาตกเมื่อเช้านะครับ เงียบนะครับเพิ่งเข้ามากิน ไซส์ไม่ใหญ่นะครับ วันนี้ไม่ลืมที่ตักนะครับ อุ้ย เอ้าหลุดหรือเปล่า อุ้ย ดูใหญ่ๆ อุ้ย ตักติดแล้วนะครับเมื่อกี้ ตักกินติดแล้วแต่ว่า สวิงนะครับ จมลงไปเลยหลุดอีกที นี่นะครับ ไซส์ไม่ใหญ่ไซส์เล็กๆ ช่วงนี้โดนอีกตัวนะครับปลาไซส์ big เลยไม่รู้ปลาอะไรนะครับ ไม่รู้ว่ายี่สกหรือว่านวลจันทร์นะครับดูเลยไซส์ใหญ่อยู่ ไซส์ใหญ่มากนะครับ ไม่กล้าเล่นแรงนะครับ โคตรสายขาด มาอุ้ยเหนียวเหนียว เหนื่อย ยอมตืด ยังไม่ยอมนะครับ โอ้โหมุดนะครับมุดนะครับ มุดนะครับโอ้โหมุด มุด ขึ้นมา อย่ามุด ขึ้นมา ออกมา อย่าเข้าไปอุ้ยอย่าเข้าไป อย่าเข้าไปโอ้โหเข้าป่า ออกมา ออกมา ยอมตื้อ โอ้ยแรงดีจริง มานี่ มานี่ แรงดีมาก โอ้แรงเยอะจริงๆเลย ไม่ยอมขึ้นนะครับ ไม่รู้ข้าไปติดหญ้าหรือเปล่านะ ไม่รู้ติดหญ้าหรือเปล่า เป็นตอตรงนี้นี่เรียบร้อยเลยนะครับหลุดแน่นอน ยังไม่ยอมนะครับ ไม่ยอม แรงดีจริงๆครับ โอ้โหมุดนะครับมุดมุดมุด โอ้โห แรงดีมากนะครับ โอ้โห ยอมเติด อย่าพาเข้าป่าลูกอย่าพาเข้าป่าลูก อย่าไปเข้าป่าลูกออกมาออกมา ออกมา ป่าตรงนั้นป่าป่า ออกมาออกมา ป่าออกมา ออกมาได้เลย ไปอีกนะครับ มา แรงดีจริงๆนะครับไม่ยอม ไม่ยอมมาตักนะครับ ยังไม่ยอมอีก ยังไปอีก ยอมแต่ลูกเอ้ยพ่อหมดแรงแล้ว โอ้ย เข้าไปเข้าไปโอ้โห สำเร็จครับ โอ้ย โอ้ย สำเร็จสำเร็จ โอเค โอ้ย หมดแรงเลยนะครับ น่าจะอยู่ที่ไซส์5นะครับ โอ้โห โอ้โหติดตรง ข้างแก้มพอดีเลยนะครับ ติดตรงข้างปากนะครับ นี่ โอ้โห5 กิโลน่าจะอยู่นะครับ5หรือว่า6 กิโล โอ้โห โอ้ย โอ้โห สุดยอดเลย ถือว่า สำเร็จนะครับหมายนี้ที่มาเปิดไว้นะครับ ได้มาตกเป็นครั้งที่3วันนี้ก็ ไซส์บิ๊กข้ามมาเลยโอเคสุดยอด เวทน่าจะหลุดไปแล้วนะครับหรือว่าขาด หลุดไปแล้ว5น่าจะอยู่แน่นอนนะครับ โอ้โห สุดยอดมาก โอเคเดี๋ยว ขอเคลียร์เบ็ดก่อน ไม่รู้ดีดไปไหนแล้วเมื่อกี้ ขอเคลียร์เบ็ดก่อน ไม่รู้สายเบ็ดอยู่ตรงไหนนะ สาย10 ปอนด์นะครับ สายหน้า10 ปอนด์ เมื่อกี้ ตอนยกปลานะครับปลาดีดแล้วก็เบ็ดได้หลุดไปเมื่อกี้ครับ สาย10 ปอนด์ดีที่ว่าคันเวทอ่อนนะครับ เวทไม่แข็งเกินไป เลยไม่หลุดไม่ขาดนะครับโอเคสุดยอด ยังมีอาการอยู่ครับ ถอนนะครับถอนไป <laughs> เอ้ย ถอนนะครับนี่ ปลาหมอตะกัดนะครับตัวเล็ก กระจิ๋วหลิว ไปต่อนะครับระยะ4-5อย่าเงียบ อย่าเงียบ มีลูกปลาช่อนนะครับตัวเล็กๆตัว เท่าขนาดนิ้วก้อย โอ้โหไหลนะครับน่าจะหมอตะกลับโอ้ไม่ใช่ปลาตะเพียน ยกนะครับ นี่ครับปลาตะเพียนไซส์ ขนาด 2-3 นิ้ว ใช้ได้อยู่นะครับ ลักษณะของปลาตะเพียนนะครับ ตัวที่น้าบังได้ก่อนหน้านี้นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นคล้ายๆกับ เป็นเหมือนกับเลือด ปลามันจะกัดกันนะดูแล้วปลาจะกัด หางจะเป็นแผลนิดๆ สำหรับช่วงนี้นะครับ น้าบังคิดว่าคงจะต้อง หยุดทำการตกปลาเพียงแค่นี้นะครับเพราะลมค่อนข้างแรงแล้วก็ปลาไม่เข้าเลยนะครับช่วงตอนบ่าย น้าบังก็มานั่งตั้งแต่ตอนเช้าแล้วครับช่วงนี้ก็เป็นเวลา บ่ายโมงครึ่ง นะครับ หมดแรงแล้ว <laughs> ก็ต้อง หยุดตกแต่เพียงแค่นี้นะครับวันนี้ มาดูผลงานกัน วันนี้ว่า ได้ประมาณเท่าไหร่ได้ไม่เยอะนะครับ นี่แบบปลาไซส์เล็กๆนะครับ มีปลา ตะเพียนนะครับ2ตัวแล้วก็ปลา หมอตะกับนะครับปลาสร้อยนกเขา ตัวเล็กๆเดี๋ยวตัวเล็กๆนะบางจะปล่อยนะครับ มาดูผลงานชิ้นเอกกันบ้าง ปลายี่สกนะครับยี่สกไซส์ประมาณสัก น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก5กิโล นะครับ หรือว่า5กิโลกว่าๆ5โลหรือว่า6โลนะครับ นี่ นะครับไซส์บิ๊กเลย ตั้งแต่น้าบังตกชิงหลิวมานะครับตัวนี้ก็ใหญ่สุด เป็นปลานวลจันทร์นะครับ โอเคผ่านเร็วนี้ เยี่ยม ถึงแม้ว่าปลาจะเข้าน้อยนะครับแต่ว่า 100% วันนี้คือ นวลจันทร์เข้าแล้วก็ไม่ขาดนะครับสายชิ่งของน้าบังที่ใช้ก็ ชิ่งแค่10ปอนด์นะครับน้าบังก็เสียวๆนะครับก็เลยเล่นอยู่นาน เล่นอยู่ประมาณ22นาทีนะครับ ตอน ที่ปลา กินใหม่ๆนะครับน้าบังก็ไม่ได้ถ่ายเพิ่งมาถ่ายตอนเอา ปลาติดเบ็ดแล้วนะครับ โอเค สำหรับหมายนี้นะครับมาตกเป็นครั้งที่3ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งนะครับ เดี๋ยวหมายนี้ ก็ต้องมาตกกันเรื่อยๆนะครับ ต้องให้ลมนิ่งกว่านี้อีกนิดนะครับช่วงนี้ลมแรงตลอดนะครับเพราะว่า เข้าเดือน หน้าเข้าช่วงหน้าร้อนแล้วนะครับอันนี้ก็ปลายกุมภา มีนาเมษานี่ก็ร้อนแล้วก็ลมก็พัดแรง ตามธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊าย